ทีนี้พูดถึงสถานการณ์โควิด -19 เนี่ยนะครับทางด้านของกรมควบคุมโรคก็มีการเปิดเผยว่ายอดติดเชื้อเอาณตอนนี้เนี่ยมันลดลงเกินครึ่งไปแล้วล่ะแล้วก็ส่วนหนึ่งเรื่องของวัคซีนที่มีการฉีดกันอย่างทั่วถึงไปแล้วทำให้เรื่องของอัตราการป่วยหนักการเสียชีวิตเนี่ยลดลงเป็นอย่างมากนะครับส่วนใครที่ยังได้รับวัคซีนไม่ครบ 4 เข็มเนี่ยก็ยังมีการเน้นย้ำว่ายังมีความจำเป็นต้องไปรับนะครับใครที่ฉีดเข็มสุดท้ายไปแล้วเกิน 4 เดือนไม่ว่าจะเป็น 1 2 3 ก็ตามแต่ไปรับเข็มกระตุ้นได้ที่สถานพยาบาลใกล้บ้านท่านฟรีนะครับทางด้านของท่านอธิบดีกรมควบคุมโรคครับท่านเปิดเผยว่าเรื่องของโควิด -19 ตอนนี้มีแนวโน้มที่ดีขึ้นมากๆถ้าเทียบกับช่วงสัปดาห์ก่อนโดยผู้ป่วยนั้นลดลงจำนวนเนี่ยลดมากกว่าครึ่งในเรื่องของผู้เสียชีวิตเนี่ยที่เคยมีเฉลี่ย 8 รายต่อวันก็ลดลงส่วนใหญ่ก็จะเป็นกลุ่ม 608 โดยปัจจัยที่สำคัญคือไม่ได้รับวัคซีนครับหรือว่าได้รับวัคซีนไม่ครบตามเข็มที่กำหนดก็คือรับไปนานเกิน 4 เดือนแล้วล่ะ
ครับ
แล้วก็ไม่กลับมากระตุ้นนะครับก็มีการเน้นย้ำกันนะครับว่าใครก็ตามแต่ที่ยังไม่ครบ 4 เข็มหรือว่าได้รับเข็มล่าสุดไปแล้วนานเกิน 4 เดือนให้มารับเข็มกระตุ้นได้นะครับก็ฟรีแล้วก็มีให้เลือกทุกยี่ห้อทุกเทคโนโลยีอยากจะฉีดอะไรมีทั้งหมดนะครับโดยเฉพาะกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยก็มีการจัดเตรียม
ครับ
AstraZeneca ด้วยก็ค่อนข้างเยอะนะครับไว้ให้บริการจึงสามารถติดต่อไปได้นะครับหากมีความประสงค์อยากรับวัคซีนก็ติดต่อหน่วยงานสาธารณสุขใกล้บ้านนะครับหรือว่าสอบถามข้อมูลไปได้นะครับที่กรมควบคุมโรคโทรศัพท์ 1422 นะครับ นี่แล้ววัคซีนยังจำเป็นจริงๆนะฮะ
ครับ
เพราะว่ามันเป็นอะไรที่พื้นฐานนะบางคนบอกว่าไม่เคยติดเชื้อโควิด -19 มาก่อนเลยเนี่ยก็ต้องยิ่งต้องฉีดวัคซีนนะครับเพราะว่าไม่มีภูมิคุ้มกันตามธรรมชาติหรือใครที่ติดเชื้อแล้วครั้งที่แล้วโชคดีที่ไม่ป่วยหนักไม่เสียชีวิต
ใช่ อืม
ก็ยิ่งต้องจำเป็นละที่ต้องฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นนะครับ
ครับก็คือเรียกว่าอย่ามองข้ามความปลอดภัย
ฮะ
วัคซีนยังจำเป็นแล้วก็ฉีดฟรี
ครับ ฮะ
ฉีดได้สะดวกด้วย
แล้วก็ซิบนิดหนึ่งนะว่าวัคซีนเจนปัจจุบันเนี่ยมันป้องกันเชื้อไวรัสที่กลายพันธุ์ในปัจจุบันนี้ได้
ครับ
ในอนาคตเราไม่รู้นะว่ามันจะกลายพันธุ์ไปถึงไหนแล้ววัคซีนปัจจุบันเนี่ยจะป้องกันได้หรือเปล่า
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นฉีดเพื่อป้องกันเชื้อตัวปัจจุบันนี้ก่อน
เอาอันเนี้ยสำคัญนะคือมันมีข้อมูลยืนยันมาชัดเจนแล้วว่าการฉีดวัคซีนนั้นช่วยลดการเจ็บป่วยหนัก
ฮะ ใช่
และลดการเสียชีวิตรวมถึงลดอัตราการติดเชื้อได้อย่างชัดเจน
ครับ ฮะ
อันนี้มีผลยืนยันชัดเจนเพราะฉะนั้นอย่ามองข้ามวัคซีนนะไปฉีดกระตุ้นตามรอบที่กำหนดนะครับ
ครับ